สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น map Brookhaven กันนะคะโอ้โห Brookhaven เลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map Brookhaven กันนะครับ แล้วผมจะมาเล่น bug ถ้าคุณเก็บกดไลค์คลิปนี้ ผมสามารถจะเล่น bug ได้นะครับ คุณกดไลค์คลิปนี้ผมสามารถแบบขัดแบบไม่มีคนดูได้ เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้โกผมเลือกมาเลยนะครับ ก็กลับมาตัวแบบนี้ นี่นะคะคุณผู้ชม นี่คือตัว skin ของผมนะครับ อย่างระดับแรกก็คือผมต้องเอานี่ออกก่อน ผมเอาออกนะ ผมออกแล้วก็แต่งตัวเป็นสีดำไม่เนียนอะต้องเอาชุดเป็นสีดำด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็เตรียมชุดเป็นสีดำอะไรทุกอย่างคือสีดำนะครับ แล้วพอได้ถึงขั้นตอนนี้แล้ว คุณต้องเอารถมอเตอร์ไซค์มา แล้วคุณก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณต้องนอนด้วยนะครับ นี่ แล้วมันจะเห็นคนนิดหน่อยนะ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เราผมต้องปรับตัวให้เล็กขึ้นเลย เล็กถึง5เลยนะครับ5เลย นี่นะ นี่ แต่เราจะเห็นแขนโผล่มานะครับไม่เป็นไร นี่สามารถกัดรถแบบไม่มีคนได้เลยนะครับ เพราะเรานอนอยู่ใต้รถเนี่ย <laughs> โอเค แล้วถ้าคุณกดไลค์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณกดไลค์แบบ ถ้าคุณติดตามผม ผมสามารถทำม้าขี่ได้นะครับ แจ๋วไปเลยนะครับ อย่างแรกก็คือผมต้องเอาตัวกลับมาก่อน นี่แหละ ได้ตัวกลับมาแล้วนะครับ อย่างต่างต่อไปก็คือ ผมสามารถทำนี่นะครับ ถ้าคุณกดตามผมสามารถ ลอยได้นะครับ นั่งแบบขี่ม้าลอยได้นะครับ อย่างแรกเลยนะคะคุณผู้ชม อย่างแรก เราต้องไปบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ผิด อันที่สามเขาบอกว่าต้องเป็นบ้านหลังสามนะครับก็เข้าตามผมมาเลยนะครับ แล้วพอเข้าตามเมื่อกด E นะครับแล้วต้องทำท่าแบบนี้ แล้วเราก็กดเอาบ้าน กดบ้านนะครับ แล้วก็เอาออกนะครับทำบ้านหาย แล้วเราก็ติดอยู่ในนี้นะ แต่พอเรานั่งแล้วนะ เราสามารถนอนเดินได้ แต่เท้าเรามันเดินเหมือนตึงตึงตึงได้แหละแต่ตัวเราได้นะครับ อย่างต่อไปก็คือเอาออกมาได้นะ เพราะไม่มีคนอยู่แล้วนะถ้ามีคนอยู่ไม่ได้นะ นี่ผมไป search หาใน Google มาเลยนะครับ แต่ของน้องๆมันจะไม่มีหรอกเขาของพี่เป็นเครื่องพิเศษ โอ้ยพี่เพิ่งศึกษามาใน YouTube อะไรพวกนี้ด้วยนะคะมันจะได้ไม่เต็มนี่มันไม่เต็มเท่าไหร่นะขั้นตอนต่อไปที่พี่จะพูดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมม้าออกมา พอได้ม้าแล้วก็ขี่นะครับแล้วพอขี่ปุ๊บ ก็เอาม้าออกไปได้นะคะแต่เราห้ามกระโดดเลยทีเดียวเลยนะคะถ้ากระโดดเราจะออกนะคะนี่เราสามารถลอยได้เลยนะคะโอ้โห โอ้โห เราลอยได้แบบนี้เลยนะคะ เฟี้ยวมากเลยนะคะ นี่ถ้าเรากระโดดก็เป็นอย่างนี้ โอเค แล้วอย่างต่อไปนะคะคืออย่างสุดท้ายเลยนะคะอย่างต่อไปก็คือเราต้องไปจองบ้านอะไรก็ได้นะครับเขาบอกว่าให้จองบ้านที่11นะครับที่ผมไป search จากมานะครับ ที่ผมไป search ใน YouTube มา ที่ผมไปซื้อใน YouTube มาเขาบอกว่าให้เราเลือกบ้านหลังนี้นะครับ เราเลือกบ้านหลังนี้เลย หลังนี้นะคะที่ผมเอาเส้นวงเอาไว้นะ พอกดเยี่ยมปุ๊บ ไป ล็อกบ้านด้วย จะได้ไม่มีคนมา แต่บ้านต้องมีพรมขาวนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับตรงเตียงนะครับ อย่างขั้นตอนแรกก็คือ เรากดให้ตัวเล็กเหมือนกันเลยนะครับเล็ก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  เล็กถึง5นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ทำท่านอนเหมือนเดิมนะ นอนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็เอาตัวทุกอย่างออกไป แล้วเราสามารถหายตัวไปได้เลยนะครับ เนี่ยทุกคนเราไม่เห็นเลยนะเนี่ยดูจากใต้ข้างล่างเราก็ไม่มีเรานะครับ เนี่ย เราติดอยู่นะคะ ต้องชมแล้วนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต้องนอนแล้วตัวเล็กๆเอาไว้ แต่ถ้าตัวสูงก็ไม่เป็นไรแต่ให้มันพ้นแล้วกันนะครับ นี่นะ อ๋อไม่ได้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือโอเคอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้คือ ไม่ยากไม่หยุดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราแค่พิมพ์คำนี้นะครับ W W P ไม่ W O L F นะครับ ผิด F นะพอได้คำนี้แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับแล้วเราสามารถเป็นอย่างนี้ได้นี่คือโหมดของบั๊กของเขานะครับ นี่ แล้วเราก็ไปที่เครื่องบินนะไปบ้านหมายเลข1เลยจะได้ใกล้ๆ โอ้โห โอ้โหนี่มาเต้นเดี่ยวได้ด้วย นี่มันจะหมุนอย่างนี้เลยนะ เขาบอกว่า แต่ที่ผมได้ยินมาก็คือเขาน่าจะโกหกผมนะครับ เขาบอกว่าให้พิมพ์ WLF นะ แต่ผมได้ยินเขาพูดเขาทำอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าผมสามารถพิมพ์ตอนไหนก็ได้ แต่เขาบอกว่าให้ไปพิมพ์ตรงเราต้องไปเอาตรงนั้น ทุกคนอย่าหาทำนะครับ แค่คน เฉย แต่ผมทำมุมไป นี่นะคุณผู้ชมนี่โอ้โห หมุนติ้วๆไปเลยนะครับนี่ <laughs> ครับการหมุนติ้วๆนะครับ เราจะตกตรงไหน โอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด นี่นะ มีน้อยมากคนที่จะทำได้แบบนี้นะครับ นะไม่มีมีคนแค่เป็นหมื่นเป็นพันที่จะรู้นะครับ ที่เล่นแบบนี้แต่แบบนี้มีคนเล่นเป็นร้อยล้านเลยอะไรพวกนี้เลยนะฮะ ผมเลยจัดกันได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวผมจะไปหาเซิร์ฟคนไทยนะครับ ออกเข้ามา ดูฮะวันนี้ว่าคนไทยเปล่า คนไทยนะ เป็นไงเราเป็นไง <laughs> เอ้ยคนไทย100%นะ ผมพิมพ์ไปเลย สวัสดีครับ โอเคคุณผู้ชมแล้วเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ